สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะ channel อยู่ในเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลี ก็เล่นเซิร์ฟเดียวจริงๆนั่นแหละไม่ได้เล่นเซิร์ฟไทย เล่นแต่แค่ login เข้าใจไหม วันนี้จะมา ถ้าใครดูคลิปที่แล้วจบก็จะเห็นว่าผมรวมยอนฮีได้ และผมก็บอกไปแล้วว่าถ้าผมรวมได้ผมจะรีวิวน้อง ใช่ ผมจะรีวิวน้องอีกแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้รีวิวน้องธรรมดา ผมจะรีวิวแค่เสียงน้องเพราะผมชอบเสียงน้องมาก มาก โอ้ลูก ผงลึกลับไม่พอ จะกดเลยที่กดเลยแล้วกันเห็นแล้วมันขัดใจ เจมีนา มีติดดาวแล้ว เป็นในอีเวนต์แหละ แต่ว่าทอมาเล่นจริงๆรู้สึก ไม่พูดดีกว่า เราไว้ในฐานที่เข้าใจ <coughs> ผมยังไม่ได้เปิดเสียงเกมนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจ ใจเย็น ได้ 6,000 แล้วเลยเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เก็บเพชรได้เยอะขนาดนี้นะเนี่ย รออีอาร์ทิมิสกลับมาอีโว ขาดบวก2เนี่ย โคตรขัดใจ ต้องใส่จีสร้างโลกเองคือแบบ ไม่โอเค เปิดเสียงกัน เบาๆแล้วกัน เผื่อทุกคนไม่ได้ยินเสียงผม ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณไหนดีวะ ผมใส่หูฟังอยู่นะ ผมก็เลยจะเทสเสียงมันดังไหม ไปรีวิวกัน อันที่จริงอะผมอัดรีวิวไปแล้วรอบนึง แต่ว่า เสียงรบกวนเยอะ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะได้ยินเสียงพัดลมเข้ามา ไม่ก็เสียงคอมพิวเตอร์ดัง ไม่ก็ไม่ได้ยินอะไรเลย โอ้เลนน่า โอ้
주사를 던질 순서를 정합니다.
ไม่มีตัดการ์ดเหรอ มีฟื้นฟูออกเกาะ
모두 잠들 시간이야.
สิ่งกัน กรีฟ ตัวแจกฟรีไม่มีเสียงคือแบบโคตรกำหมัดอะ
부서질게 해줄게.
พิชูฮากิ น้องยอนฮีน่ารัก ถึงจะถอยงูก็ได้ โอ้ยอยู่ดีก็ถอยแม่น งงเว้ย วิสร้างแลนติดดีจังวะ เชิงเงี้ยชวนเล็ก บนนั้นนึง อะไรอย่าง หุ้ย สร้างแลนติดหมดเลยวะ โคตรอวย เขามีแค่บัตรเชิญที่จะโจมตีเราได้ ซึ่ง ไม่ติดหรอก เพราะอะไร เพราะเกมอวยฉันยังไงล่ะ ฉันคือ อะไรอย่างเนี่ย ลืม รู้แค่ว่าเสียงเพราะก็เลยเอามาเล่น ชึกชึง อุ้ยทอยแม่นอย่างวะผิดปกติว่ะยอนฮีจริงวะเนี่ย อ๋อ ยอนฮีหมัดลูกไปไหนฮัลโหล เฮ้ยชัวฮักกี ยอนฮีหมัดลูกไปไหน อ๋อยอนอ๋อไม่เป็นไรมันติด4 3แลนก็ถือว่าดีแล้ว วันนึงตับจะอยู่ ปิ้ง อ้าวสร้าง3ทำไมวะ ทอย12แล้วสิฉันรู้เนี่ย อ๋อมันจะผ่านจุดสตาร์ท น้องเป็นบทเหรอ15 5ไม่รู้สิ ตึงตึงดึง ทำไม่แม่นเลยยนฮีลูกฮัลโหล โอ้ทำอะไรมือหัวใจได้เก่งมาก เด็กคือไม่คือขั้นใส่เฮ้ย เอาเกาะ80ดักบิน60น่าใช้จัง ตัวเงินเลยเนี่ยอ๋อไม่ได้ใช้ละทำแบบนี้ยนฮีฮัลโหล น้องทำแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวไม่คูณเมืองเหรอ อ๋อ 40% โอ้จะวิกเหรอจริงดิ ถ้าเธอจะวิกเธอแพ้ฉันนะฉันคือตัววิกที่โหดที่สุด อวยไหมอวย พิชูฮักกี้ เอ้าหมูรายการไม่ติดด้วย กำหมัด ซื้อเป็ดซื้อทำไม8ไหมสวย โอกหลีเพ ปิง อิโรสุโกโฮ
원하는 도시를 선택하세요.
ชิงชวนเล็
원하는 도시를 선택하세요.
อ้าวตายห่า อ้าวไม่ตายมีการ์ดแต่เรามีตัดการ์ดแต่ว่ามันไม่แพง400กว่าเอง Nice เสียงอันนี้ได้ยินเสียงน้องก็รู้สึกโอเคละ ได้คือใหม่คือคำใส่ เพชรกี ทำไมเธอได้9แล้วลูก คุณเมืองเลยนะ ผู้ อายากะอายากะอายากะ ซิมอายากะ คิดนานขนาดนี้มันน่าใช่บอทหรอก อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอ่ะ แหม อยู่ดีก็รวยเนาะ คิดชะงะ โอลีชิบี เชิญเย่เฉินเล็ก โอลีชิบี มันแพงไม่พอ ตึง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  สามอะไรอย่างอ่านไม่ออก ล้มเถอะ จริง ทำไมกู้ล่ะ ทำไมน้องกู้ โอ้เมืองสามหลังก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยถอยแม่นยังวะ ถอยไม่ลง10ได้ไงวะเก่งวะ วิ่งไหมวิ่งหรือเปล่าน่าจะวิ่ง ไว้ที่ไม่ติดไว้ ถอยโง่ ถ้าซื้อก็ชนะเลยดีวะ ปิงปิง เล่นแค่ไม่กี่รอบแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็ เสียงน้องมันพูดแค่นี้3รอบอะ รอบที่2ถ้าเจอบอทก็จะนับบอทด้วยเพราะว่าต้องไปเล่นเกมเกนชินต่อจะไปซิมอายากะ เดี๋ยวทำไมเธอมาเล่นด่านนี้ไม่เข้าใจ กรีซ ไม่มีสร้างโล่ มีตัดการ์ดแต่ว่าอันเนี้ยน่าเกลียด E65 เนี่ย ไม่มีโดนผุด แต่มีมากกว่าโดนผุด วารุชิฮักเก ยอนฮี ถ้าเปิดออกมาแล้วทอย12ไม่ได้ โอ้อันนี้ได้โอเคได้ โอ้ โอ้ว้าว ช่วงนี้ชวนเล็ก มันไม่มีการป้องกัน เพราะฉะนั้นเราจะล้มมันได้ง่ายมาก ถ้ามันไม่ได้กายจุกเป็นร้อยนั่นนะ ไปหัวมุมเหรอ ไปไหน แปลนอาวุธ ลาก่อน เชิงเงเฉินเล็ก ชอบเสียงอ่อนไหว ซิมพอๆกับอายากะ น่าจะออก11 อู้ อู้ ว้าว ปกติผิดปกติจัง ได้คือหมายคือขั้นใส่ พระคุณเมืองนะปะ 40% จะติดไหม อุ้ยติดว่ะ ว้าว จะกู้ไหม มองไม่แพง เศร้า วชิงแพกือ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถอยแบบนี้ หวังเงินนะ โอกดีชิบี อ้าว ตูม กู้ทำไมฮะ กู้ทำไม โดดด้วยนะ ขุนเมืองด้วยนะ เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าอีกนะ คิดยังไง ปิง เดี๋ยวมันมีออฟกันวิก มันมีกันวิกลืม เอาไม่เป็นไรหรอก ก็ไม่เท่าไหร่ วายไม่มีตังค์ เชิงไงชวนเล็ก อ้าวเดี๋ยว อ้าวอ้าวอ้าวอย่าอย่ายอนฮีอย่าสร้าง อย่าสร้าง อย่ากรีฟ ลืมว่ามันจะวิก โอ้ยอนฮี เราผิดเองแหละ รอบสุดท้ายละ คลิปสั้นเนาะผิดปกติจัง ขอละ เจอตัวง่ายๆ โอ้ เห็นแค่กรอบไม่น่าจะง่ายแล้ว อาชา
주사위 던질 순서를 정합니다. 두 번째 차례네요.
น้องมีเลือกถอยหน้าหลัง คิดถึงกับดักสปายจัง ทำไมวามล่ะ อ๋อ มันมีหมวกหุ่นด้วยต้องระวัง
모두 부서질게.
มันดูปุสซีฮักกี
귀찮아. 조용히 해줄래?
มันต้องถอย12ฉันรู้นะ อู้ไม่ว่ะ ว้าว เอ้า โอ้ไม่แพงเลย งั้นๆนะ ก็มันงั้นๆน่ะน้อง
원한다면
อุ๊ยอุ๊ยอ๋ออ๋อไม่เท่าไหร่ ใจหายหมด หาลาก
조용히 해줄래?
도망가면
เก่งมากกันทีเก่งมาก
해줄게.
มันไม่ตัดเมืองเลยโคตรมหัศจรรย์
귀 찮아.
หาลาก
조용히 해줄래? 도망가면.
ไว้ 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 ยันฮีปาอุกกาบาตได้เก่งมาก อยู่ดีก็ปาแม่นงง เอาคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าต้องไปเรียนต่อมันพักเที่ยง ยังไม่พักหรอกจริงๆอะ เทียบรอบโลกหมดแล้วเหรอ <coughs> ยังไม่ปิดนะ ลีลา ลีลา ปิ้ง เดี๋ยววันนี้วันศุกร์ใช่ปะ ทุกคนเตรียมดู เอ้ย เดี๋ยว มันอัพอีเวนต์อันนี้ปะวะ วันนี้ปะวะ 23 เดือน 7 ใช่ วันนี้ อ้าวล่ะ ไว้เจอกันอีกทีตอน บ่าย สามสี่สิบห้า บ่ายสองเกือบบ่ายสาม หรือไม่ก็บ่ายสามโมงนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มหาจี้สายวิกที่มีดูดแถวกับจี้สายล้มบัตรเชิญปาร์ตี้ที่มีหมัดนะครับ ไอ้ที่มีเลือกถอยหน้าหลัง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า ผมไม่รู้คลิปหน้าเหมือนกัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปหน้าจะลงอะไร ก็อยากลงเกี่ยวกับเกนชินเหมือนกันแหละ ไม่ได้ปิดสักทีเนาะ <laughs> ก็อยากลงเกี่ยวกับเกนชินแหละ แต่ว่าโทรศัพท์ผมอะมันกระตุกมาก มากแบบมาก ถ้าผมลงทุกคนน่าจะแบบกำหมัดแบบกำหมัดโคตรกระตุกอะ ไว้เดี๋ยวผม คลิปหน้าน่าจะลงเกนชินแหละ แต่ว่าน่าจะลงแบบ EP แบบ 0.1 เงี้ย เทสก่อน ว่ามันกระตุกไหม เอาล่ะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย